สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับเสียเบ้านำครับ
ใกล้สิค่ำแล้วสาวเฉิ่มสิเก็บแล้วสาวเฉิ่มสิไปขายปลาเด้อค่ะ พี่น้องไส้เดอะบิ๊กนี่สาวเฉิ่มว่าบ่ต่ำกว่า20คือบ้าวเบียวบอกอีหลีเนี่ย โลขึ้นหมดนะคะ อยากให้เงิน พระสันบ่อยู่แต่นี่ก็สิอยู่บ่พี่น้องว่าซุ่ม เฮ็ดจังได๋ค่อยสิอยู่อันเห็นพี่น้องเห็นบ่น่ะปานหมอนต้มน้ำฮ้อนนะคะ
เนี่ย
บ่แม่นหยังเด้อ
บุกป่าเบิด
เบิ่ง
รุ่นนี้
พี่น้องเบิ่ง
พี่ใส่อีก
บ่อยู่บ่อยู่ต้องมาซุ่มบ่อยู่
อยู่ป่ะ
ดู ดูไม่ได้ทำไงอีหลีเนี่ย แม่นหมดนะ
อืม
คอกันพี่น้องจะมาคอไปขายนี่เบิ่งตัวนี้เบิ่งตัวนี้
มาทางนี้พี่เบี้ย
มามามา
พี่ยังนี่ก่อน
มามาพี่
เปียมาขั้นเป็นนาไปเลย
โอ้ เต็ม อหย่างเนี้ย เกิดอะไรขึ้นอยู่ในตรงนี้ แต่ว่ามันจับยากมากเลย ดูสิ
ไปแล้ว
โอ้
บ่ได้พี่
เอาที่เอาได้ เอาที่เอาได้ เอาที่เอาได้เลย โอเคมัน
ไม่หุ่นไปอยากเก็บ
ตัดปั๊บเลย
เก็บแล้วกัน เก็บนะ ปากกาน่ะเนาะสิ
กา
นะ
กระเซาะก็ได้นะผม
ปากกาหัวเขา
นี่
ยายค่อยๆเก็บใส่ไปพร้อมกันเลย
ดุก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 
ดูครับดู
เอานั่นแหละเอาไก่ ไปเจ้าของกันหรอ
คุณมาแล้วครับช่วยกันเก็บ
เสี่ยวตัวใหญ่ขึ้นไปก่อนเพราะว่าสมๆจะไปขายปลาก่อนมาสั่นบ่ได้ นี่
ปากกาบ่นี่นี่เล่นอยู่นี่
นี่ละโอ้
ไปยัง
ปากกานั่นแหละ
ได้ปะ
ปากกามันมุดอยู่ได้ดิ บำเธอระวังต่ำเธอนะเธอระวังต่ำเธอนะ
ได้ได้หลังก็น่ะ
โอ้ยไปแล้ว
พี่มาเอาพี่ก่อน
เออนั่นแหละเอามาโลดนี่
พูดดิเบี้ยว
ไม่เอายุทธาเถอะ
โอ้ย
ไม่เอายุทธาเถอะ
เพี่ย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 ระวังแขนเด้อ
ไหนนั่นต้อมมาหาคอยจะไปไหนดู
นี่นี่นี่เออเออตามเลยจุกแล้ว
ซุ่มกับบ่อยู่ดอก
ดูมาดูดู น้ำมัน
ซุ่มกับบ่อยู่
เฮ้อ
ลุกลุก
ดูนี่กระปะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
จุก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 
บ่แม่น
นี่เพี่ปะคอ
บ่แม่น ซีโร่บ่แม่น
นี่ไป
จะบอกซีโร่ไปหมุน
โอ
นี่นี่ก่อน้
ล้วนเอาล้วนแล้วมันอยู่เทิงนั่น เลิกไปเลย
มาเขาเพี่
ไปเลย
อืม
พงป่าเด้อเว้ย อย่างวันว่าพงป่าเด้ ป่านี่ดี
ป่าอยู่ในน้ำเจ้า
ส่วนเอาเลยซุ่มผู้น่ะซุ่มส่วนเอาบ่ต้องตักมัน ส่วนเอาไปที่
ปลาดุกปลาคอ
ต้องตัก
เดี๋ยวไปอย่างนั้น
อันนี้ต้นโฮโลอยู่อะเมียนเนี่ยนะนี่นะเนี่ย
ไปนั่น
เอา นี่นี่นี่ ดึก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 
ใส่กระมังเลย
ตูม
เก็บตัวที่ได้เอเจเอ็นไปที่ข้ามไปขาย
เอายางไปนี่เพิ่นก็ขึ้นมาโทโลเทเลมาโลดพี่น้อง อยู่ในนี่แม่น บ่ได้ตอนนี้ยังบ่ได้เบิ่งปลาดุกเลย เอาไหมเอา วิ่ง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 
แค่มัน
วิ่ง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 อะ วิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
นี่ดังนี่
ไปดงปลาคอ
พ่อกับมุดแบบบ่มี
โอ้สันหลังพุ่นน่ะคองี้น่ะ เฮ้อเนี่ยมึงพุ่นน่ะ
จังหวะ ผู้ใดอยากเห็นบ่อปลาดุก เนี่ยอยู่ก้นกะละมังเนี่ยมันมีล้อรถ
จกกันด้วยต้น เนี่ยอยู่วงปลาดุกไงเอากระมังตูดไป
รู้ไงบ่
ปลาดุกอยู่ในผงนี่
บริวารอันนี้ก็
อยู่ในผงรถมันมีรอยรถเห็นไหม
เต็มเลยแหละ
ก้อนตีเป็นนามาเลยลูกตีเป็นนามาเลย เอาที่เอาได้ ไม่กี่คำลูกไปขาย ทุ่มหมดแต่ไว้
อยู่วะ
เอาที่เอาได้
อยู่วะ
อยู่ปะ
อยู่วะ
ดูดู
ตีเป็นนา
กระมังมาได้แล้ว เอาเบี้ยสีเสร็จแล้ว
โอ้ โอ้อีหลี เอาขึ้นไหมดูเอาขึ้นไหมดู
บ้าบ้าบ้าเอาไว้นี่โสนี่
โซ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  บอกวันนี้เนี่ย
เมนอีหลีเมนอีหลี
บอกวันนี้ปลาควายเนี่ยมันแขะ
บาเบียวบอกแล้วใส่ซี
ลูกเดินนาไปเลยเอาที่เอาได้
งามนี่เนาะตะบินอยู่งานนั่น งามกระดอตัวสันคูรูอยู่
เอออันสมมุติอะปล่อยไว้เลย เดินนา
เสียบเบี้ยวแล้วเบี้ยวหากิน
มันบ่มีตัวเดียวไอ้ต้นจะจับโสหรอ
ผู้หนาเจ้าเห็นมาไหนต้น ผู้หนาเห็นมาน่ะ
นี่เด้นี่เด้ผู้ใดอยากเห็นพงปลาดุกเนี่ยมึงเนี่ย โอ้ยเบี้ยวใส่ซีโร่อยู่นี่นี่
นี่
นี่มาเอาปลาดุกนี่นี่
อู้ตุ๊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 
บ้า
ไปเลยต้นไปเลยไปเลยต้น
ลุกลุกน้ำน้ำน้ำลุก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 
มาหันเหรอดู พุ่นพุ่นเบี้ยวหันหันเดินนะหันหันหัน
นี่
ตีเขาแล้วตีเคียงแล้ว
ลุกบ่
เออเดินนามาเลย
มาไปพุ่นแท้
เมียนหมด เมียนหมด เดี๋ยวกูลุกที่นี่
โอ้ย
พงปลาพงปลาดุก
จม ไหลอยู่แล้ว
พี่น้องมองไง หายระบาดพงปลาดุกครับ โอ้ตุ๊ตุ๊ตุ๊
อมหัวไว้
อยู่ปะ
นะอยู่มาดูต้นไม้ใน
ปลาดุกนี่นะปลาดุก
ปลาดุกเหมือนน้ำบ้าวเบี้ยวเพราะว่าขอนไม้
มันเป็นพงปลาพงมัน พงปลานะครับ
เดินไปนาไปเลย จับจับได้
นี่แต่ปลาดุกบาน
เดินไปนาไปเลย
ปลาดุกซะ
มาหลุดสาวน้ำบ้าวเบี้ยว
ได้ยิงตัวปะว่าอยู่นี่ ไม่ได้ยิงตัว ปลาดุกมันตัวน้อยปลาดุกมันตัวน้อย พี่น้อง มันเอาไงครับ ได้ปะ
น้องเบิ่งปลาดุกใส่ดู
โอ้ ปลาดุกนี่ ได้หมองยืนแล้วครับ
ปลาดุกตัวนี้บ่มันหน่อยครับหายใจซื้อข่อยฟูปุ่นน่ะ ผมบ่ได้ว่าบ้านี่ พอดีเพิ่นเค้นขึ้นมา
หยัง นี่นี่อยู่บ่เบี้ยวอยู่แล้วบ่เบี้ยวอยู่นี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 ่
ปลาดุกหมุนขาไว้
ปลาดุกแม่นมันปลาดุกเขา ดุกดุก
เฮ้ย
ดุกปะ
ใกล้เส้น
นี่ครับ
หายใจละ
ตัวไงปะ
โอ้ยโอ้ย ออกไปจนได้
หยุดไหลอยู่นี่
เดี๋ยวก็สาป้านมานี่นะป้านละสาสูบเครื่องขึ้น
มืออื่นเขาเชี่ยเอาที่เอาได้ไปขายก็ไม่จะคำ ปลาไม่หน่อยนี่อยู่ ยืนค่อยเชี่ยให้สะอาด
เอาแม่เอาแม่
น้องที่รู้
พี่น้องกัน
จับได้ค่อย
อึ๊บโอ้โหเอาแม่นั่นเอาแม่โอ้ย ตมเลิกครับ
เอ้ยความใหญ่ของเพิ่นน่ะสิว่าสู้ฟังสันกุ้มคือใบไปจังซี่ล่ะ วันนี้เพิ่นนั่นแค้นตมอยู่เลิกไหลน่ะขึ้นมาให้กันน่ะ คุณน่ะ
วันนี้มาไก่ปลาดุกคุณนี่ โอ้ดุกเลย
โอ้วันนี้
ดุกงามเลยเพื่อ ยังดุกอีกบ่น่ะ โอ้
อ่อนโอ้ยสวยจังซี่ก็คือจะเป็นปลาดุก
นี่นี่นี่ตีแทงแทงนาแทงนี่ดุกอีก
หลายอยู่นี่
ฟองเพิ่นเลย
นี่นี่นี่ขึ้นข้างเถอะ
นี่ปะเบี้ยวนี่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 ดุกงามเอาแม่โอ้โหเอาแม่เอาแม่
อยู่พงขาบ่
นี่นี่นี่ต้นต้นระวังตีหน่อย อีกเดี๋ยวหน่อยนึง ขาต่อ
ขาต่อตัวเนี่ย มันอยู่ในสนาม
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูข้างหน้าให้น่ะ อยู่ไปต้น
ขาต่อ
ได้ปะ
แม่เดียวกันครับ
โอ้ดูอีกแล้วงามดูกินอีก
เดี๋ยวเธอไปต้องหูเพิ่นออกมาหาสันเพียเบิด ไปแล้วลูกพี่หมุนดักแล้ว
บ่อยู่เส
ดูขาต่อเขาน่ะ
นี่นี่นี่เห็นป่ะนี่
เอาแม่เอาแม่เอาแม่
นี่นี่
มาอีสนะ
ผมจะเอา
ผมตักเอา บ่ต้องไปซักเลย เอาส้มเนี่ยส่วนเลย
โอ้
มันลอยมา
ผงปลาดุกผงปลา
ได้จับแล้วไปมันนี่ตัวพูแล้วไป
พอไปก่อนเลย พอไปก่อนเลย
เอาเมต้น
เอาข้างเอาข้าง
ส้มซักเอาเลยส่วนเอาเลย เมื่อรัดไว้ก็บ่ปล่อยลงทางเอาลง
ไปละ ไปยังไงต้น
เนี่ยเอาปลาตะครับ
นี่ดุกนะเด้นี่ต้น
ปากกาเนี่ยปากกาใหญ่หน่อยปากกา
ส่วนก็
จะรู้ว่าไปยังไงอยู่เนี่ยพงมันนะ พงปลาดุก
นี่ยังนะ โอ้น้องสีล้มตัวนี้ต้น
ยังนะ
โอ้
โอ้ยน้องกัน
ยัง
ลุกคอ ท่านลุกว่า เสียบ่หน่อย
นี่นี่นี่
นี่เอามาหาเขาอีกแล้ว
นี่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  ลุยลุยลุย
โอ้ย
ลุย
เนื้อข่อยนี่ตัวนี้
แม่แม่เบี้ยวแม่แม่พูดตัวข้างหน้าจ้ะ สองสามตัวน่ะ
โอ้
โอ้
สอดสอดสอด มันต้องเป็นตัวเดียวแล้วแบบนี้
อีกตัวบ่เบี้ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวบ้าเบี้ยวจับบ้าเบี้ยวจับ
เอ้ต้นโดนคุ้มเลย
มันขาค่อย โอ้โอ้ขาค่อยขาค่อยเอา เอา
โอ้สองคนนี้เป็นยังไงโอ้เด็กโอ้ตัวนี้มั้ง โอ้
รีบมือละรีบมือละ
เบี้ยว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  โอ้
เอาปลาดุกก่อน
ดูอีกก็ นี่ยีทั้งตัวครับล้มไหลกี่ตม
เอาจบจบ
อยู่ปะให้มึงด้วย
นั่นน่ะขึ้นมาข้างเถอะ
โอ้
เฮ้ย
เดี๋ยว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 เลี้ยงหางไม่อยู่
ได้ลงอีกแล้วครับ
เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้เลี้ยงไว้
ดุกว่ะ
มันไปจดนะไหนอีนี่
จน
สันได้ดี
น้องเบิ้งดูครับใส่นะ
โอ้ดุกอ่ะ
อันตรายครับ ต้องค่อยๆเอาอีนี่
สวิงสวิงแน่
เอาไป ดุกเก้มาน่ะดุกนี่นะ
โอ้โต
เอาไปตำ
ไอ้ต้นไข่ของสวิงเนี่ย
ปลาดุกอยู่นี่มันหมดดิ
ต้องยู่ล่ะ
ปลาดุกอีกกัน
นี่ดุก
ดุกไปพูดบ่ ดุก เทียบ
ต้นเมียคุกยังก็ ไปเถอะ
พอไงเนาะ ไม่ได้สูหอดพี่น้องกูนะ
ไปยังไม่เบี้ยว
เขาอยากเบิ่งของใหญ่พี่น้อง EP นี้ เจอแต่ของใหญ่เพราะไม่จับของเล็ก
เดินหน้ามาเรื่อยๆ
ใหญ่จริงๆใหญ่จนเสียว
เดี๋ยว เดินหน้ามา
โอ้ตุ๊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 
ปล่อยไว้เลยพวกนี้
โอ้มันดิดเลน
โอ้ยขาใคร
เอาแม่
เดี๋ยวนะข้อยจะลองเบิ่งข้อยจะใส่วิธีนี่อยู่บ้าง
ยังอยู่
โอ่งไว้
ฟูแล้วครับฟูแล้ว
เนี่ย
เดินหน้ามาเรื่อย
เอาไหม
เดินหน้ามา
มาโอ่งเอามาโอ่ง เฮ้ย
เดี๋ยวมันบ่ได้ดอก
อยู่ในนี่แหละ
ที่ทำไปขาย
อ้าว
สลิดไง สลิดขึ้นแล้วโอ้
เดินนาไปเรื่อย ชุบมัน
ลุกมา
ปล่อยมันไป
โอ้โหลุกนี่ลุกนี่นี่
เดี๋ยว
ไปลงไปข้างหลังคุณนะ พูดไปหลังคุณ
ไม่ได้เอาออกเลย
มันคาต่อ
เก่งครับตัวนี้
นี่
มันเป็นอะไรตัวนี้พุ่น ปลาดุกนี่นะปลาดุกนี่นะ
ปล่อยเบี้ยวเบี้ยวเดินนาไปเรื่อย ข้ามไปขาย เดินนาเดินนา
โอ้หลุมปลาครับได้เลยนะยี่นี่นะ
จับผู้ดับผู้ดับเคลียร์
ตองก็ได้
โอ้ยังไงครับ
สลิดสลิดพุ่นน่ะ
สลิด
สลิดเริ่มขึ้นแล้วสลิดเริ่มขึ้นแล้ว
นี่นะปลา
เต้าขึ้นไปขังปะ
ไปเรื่อย
เอาเถอะปลาพ่อขังแล้วเนี่ยเอาตุ๊บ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 
โอ้โหอย่างต้องลงเยอะมองกำลังไงนี่
แม่นเบิดน่ะพุ่นน่ะปลาคอน่ะปลาคอขึ้นเบิดแล้วนี่น่ะ
เดี๋ยวไป
มุ่งมาแล้วปะ
เดินนาไปยังเพราะว่า
ไปมาเดินนาไปเลยเอาตัวร้อยก็
ผู้ป่วยขาย
อู้ตุ๊ตุ๊ตุ๊ไปสิไปขายละ
คือต้องไปขายพวกนะเอาจับที่ได้จับได้
โอ้
เต็มกระมัง
เหมือน
ระบม
ดอก
ทางไหน โอ้ยมันเป็นเรื่อง
เสียงมาเลเซีย
มันเมินมันนะ
มึน
ตุ๊ตุ๊ตุ๊
ปลาคอปลาคืนนะนี่ปลาดุกไปซะ
ปล่อยไว้ เดินนาไปเรื่อย
ยูยูยูเดี๋ยวยูปะเนี่ยเอาดูล็อกคอกันด้วยล็อกเลยเนี่ยอหย่างบ่ลูก
อิหยัง
คออยู่นะคออยู่ดอก
อิหยัง
เอาดูเอากระมังนะเนี่ย
โอ้ยมันเป็นตัวใหญ่
จากแล้วมึนๆคือว่ามีตัวนี้ตัว
ใหญ่เลย
โอ้ย มาพี่ต้นเอาเอาไหนเลยนี่ดิดูขึ้นแล้วดูขึ้นแล้วเห็นไหมเห็นไหม ดูงามดูงามอู้ตัวนี้น่ะ ดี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 เขาน่ะ กึ๊บเหยียบเลยอุ้ยบังดูตัวนี้บังดูตัวนี้
จับได้
ยังไงน่ะ
10 โล
บกมาต้นมึง10 โล ต้น เดี๋ยวจะมึง10 โล
มัน10 โลหรอกเนี่ย
ตัวนี้ก็ตัวใหญ่มัน
อู้ดิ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 ไม่ได้ตัวครับไม่ได้ตัวครับพี่น้อง เนี่ยครับ
จาก4เป็น10แล้ววันนี้เหรอ
รอบนี้10แท้ครับ
รับปลาดุก
บ้าเบียร์ตัวนะครับบ้าเบียร์ตัวนะครับ
โอ้ยดีอ่ะ
เนี่ยปลาดุก
อยู่ปะ
โอ้
โอ้ ไอเส ไอเส
เอาเร็ว
ไอเสลูกกันลูกกันโอ้ลูกกันลูกกันดู โอ้ อันนั้นเบิ่งนี่อัน โอ้ ปลาตั้งขาวเถอะ ฮะ ปลาคอจน
น้ำข่อยนะ ของข่อยปลาดุกตัวนี้หน่อย
โอ้
ปลาดุกบ่ใหญ่เท่าปลาคอ
โอ้
โลได้นะ
ผู้นี้ตัวนึงอ่ะผู้น่ะขึ้นง่ามมาเด้อข้างหน้าเออ
ถอยว่าข่อยเหยียบต่อนะ
เรื่อย เอาที่เอาได้
โอ้โห โอ้ ดู ดู ดู
จับไปมาก
ปล่อยไปก่อน
โอ้โห
เดี๋ยวกลับมา
เป็นยังเลย
เหลือมันเหลืออยู่นี่
โอ้โห โอ้โห มาแล้ว มาแล้ว เสิร์ฟ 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 ดูกระเทียมมา ไปแล้ว
โอ้ ช่วงนี้เปล่าไงมาล่ะ
อย่างก็ยังได้ออกซ้ำ ออกซ้ำ ออกซ้ำ
โอ้
โอ้ ตัวนั้นก็ไม่มี
ยังต้น
นั่น
ตายเป็นไอ้ต้น
ว่าเป็นหยัง ว่าเป็นหยัง ต้องสามแม่ โอ้โห ตัวนี้พุ่งโง่ขึ้นแล้วพุ่นน่ะ เมื่อกี้
อันนี้ครับ มาเบิ่งนี่ครับพี่น้อง
เสเส
ซอสเด็ดครับ
เอาเลย เอาเลย
เดี๋ยวนี่ยังซอสเด็ด
นี่คือการพรางตัวนะครับ นี่คือการซ่อนพรางตัวครับพี่น้อง ฮึบ ไปตึก
โอ้ นี่
นี่ครับ เป็นคู่ครับพี่น้อง
โอ้ ตัวนี้ไง
ปุ๊บ
ปุ๊บ โอ้ อยู่ เอาแม่ โอ้โห ฟงกูนะ
อยู่ปะไม่อยู่สวิงขาดไป
บ่อยู่แล้วบ่พอ ดีดต้มเขาตาย
ขึ้นไปขังแล้วครับ
อ่อนเพลียครับ
เฮ้ย โอ้
เก่งเลย
บ่มีของเนี่ย ก็แย้งนวลๆแล้ว
นี่
เดี๋ยวขึ้นมาหายใจโฮโลอยู่ปุ่นน่ะ ปลาฉลาม
แบบนี้ทนได้ครับพี่น้อง
มาเลยลูก
ปุ่นน่ะ มาเบี้ยว สูงหัวแล้วมาเบี้ยว
ปลาดุกครับพี่น้อง ปลาดุก
หน่อย
นี่อีหยังวะ มันเป็นใส่ 10 โลปุ่นบ่เนี่ย
อู้ เจ้า ปลาดุกครับ อีหลี อีหลี 10 โล
อืม
โอ้ย โอ้ย
ยี่ครับ
นี่ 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 นี่
เอ้ย
โอ้ ตัวสั่นป้อมอ้วนดีเนาะ
อ้วนดีขนาดเลยครับปลาตัวนี้ โอ้ย ปลาดุก ปลาดุก
เอาแม่ เอาแม่ เอาเขาดีๆแม่น่ะ เต็มแม่น่ะ
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
เกี่ยวหัวมา เกี่ยวหัวมา
เก่งแท้ล่ะ
บ่ผิดหวังครับ บ่ผิดหวังครับ ปลาบ่อนี่ครับ
ข่อยจับตัวโตเก่าเด้อ
ไป เอาขึ้นไปขังนะ
ข่อยรู้ตัวดี ข่อยจับตัวโตเก่า
มันจะเจอ เอาเด้อ
มึงเถอะ โอ้
จับได้จับเลย
นี่
มาเบลต้องจับดอนเดียวสดจับอยู่เลยครับ
ไป
ไปเอาปลาขึ้นไป
ไปละ
ว้า
พอแล้ว เบี้ยวพอแล้ว โอ้ มึงดูพี่น้อง มีใส่ 3 โลคือบ่าวเบี้ยวเบาอี <laughs> 3 โล 4 โลพุ้นน่ะ นึกว่าปลาโดบ่แม่นเด้อ เป็นปลาค่อค่ะ เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ เจอกันเลย ใส่บิ๊กๆ เต็มกะละมัง บ่ได้ล้างให้เบิ่งดอก ยังบ่มีน้ำ แดดกับสิหมดเนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
เบาสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ